สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลม ราศีธาตุลมมีราศีตุลนะคะ ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน ดวงที่แม่หมอจะเปิดอย่างนี้มันเป็นดวงโดยรวม มันคงไม่ได้ไปตรงกับทุกคนได้นะคะ อะไรดีๆเก็บไว้ ไม่ดีทิ้งไปนะคะ ไพ่อ่านสลับกันเป็นไวเวอร์ซ่าได้มารับชมรับฟังกันค่ะ ใบแรกของคุณเลย1เหรียญโอ้นะคะ ไพ่ใบนี้เนาะคุณกำลังได้รับโอกาสใหม่ ได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นเรื่องเงินทองนะ มีโอกาสนะคะทุกคนนะคะ1เหรียญนี่คือหมายถึงการเงินการทองคล่องตัว มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนาะ มาดูต่อมานะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Fool 7เหรียญ 6ไม้เท้านะคะ ควีนถือไม้เท้า ควีนถือถ้วย Strength นะคะ The Lover Wheel of Fortune ถ้าลงมีโชคนะคะเนี่ย10ถ้วย5ถ้วย ไพ่ใต้สำรับเป็น2ถ้วยนะคะทุกคน ธาตุลมช่วงนี้1นะคะ ไพ่เด็กขึ้นมา หนึ่งคุณอาจจะได้เจอความรักกับคนที่อายุแตกต่างคุณนะคะคนอายุน้อยนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ เจอที่ไหนหนึ่งอาจจะเป็นสายงาน หรือนะคะคนใกล้ตัวเพื่อนข้างบ้านนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาใบแรกเลย แต่ฝั่งโซนนี้ทำไมเหมือนคุณรออะไรอยู่ รอคุย รอเคลียร์ รอใครอย่างอดทนนะคะ ตรงนี้ แต่ที่จริงธาตุลมดวงช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ The Lover ขึ้น นะ บางคนถ้าเข้ามา ก็เข้ามาน่าจะเป็น2คน หรือบางท่านอาจจะมีทั้งคนเดิมๆ แล้วก็คนใหม่ๆนะ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตามาแล้วนะคะทุกคน บุญธรรมกรรมแต่ง คนที่ใช่ยังไม่หมดบุญหมดกรรมจากกันอาจจะวนกลับมาเพื่อได้สานต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ เป็นแค่คู่วิบากมันก็ต้อง คือจรมาเจอกันมันต้องจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ นะกงล้อโชคชะตา มันเป็นวัฏจักรนะคะ ตรงนี้นะ มันจะหมุนเวียนนะหมุนไปข้างหน้าตลอดนะคะ ข่าวดีโอกาสใหม่ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องทองหรือความก้าวหน้า การประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวัง ในสิ่งที่คุณทำ ในสิ่งที่คุณตั้งใจมีโอกาสนะคะ ทุกคน มาดูความรักคุณดิวหรือคุณคุยกับใครบ้าง จากที่แม่หมอเห็นอยู่นะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะตรงนี้แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงหนูสิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะเมถุนลัคนาเมถุนมีคนทางไกลได้ด้วยมีคนที่เจอในสายงานได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ มีคนเกิดวันพฤหัส มาดูความรักที่ผ่านมากันบ้าง เด็กถือเหรียญนะคะคนอายุน้อยขึ้นมาเด่นเลย สามไม้เท้าคุณรออะไรอยู่เนาะรอโอกาสรอจังหวะ7เหรียญขึ้นมาเห็นไหมรอคุยรอเคลียร์ บางคน10เหรียญนะคะคุณกับคนนี้เหมือนคุณกับเขาอาจบางท่านอาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วหรือไม่คุณก็มีความรักความเติมเต็มให้กับเขาทุกสิ่งอย่าง The Star แล้วความรักนี้มันก็โดนเทไปหรือเปล่านะคะตรงนี้10ดาบบางท่านเหนื่อยสะสมมาเยอะนะกับความรักความสัมพันธ์โดนแทงข้างหลังนะทุกคน นะคะ สี่ไม้เท้าจริงด้วยบางคนคาดหวังที่จะแต่งงานอยู่กันเป็นอนาคตแต่แล้วความสัมพันธ์มันก็เหมือน มันเหนื่อยนะคะตรงนี้ หรือสี่ไม้เท้าเนี่ยบางท่านเจอในสายงานนะคะทุกคน นะคะ คุณกับเขาก็เคยรักกันเนาะเคยรู้สึกดีต่อกันนะคะ ตรงนี้ บางคนเป็นสภาวะที่นิ่งเงียบนะวนเวียนไม่รู้กี่รอบแล้วบางคนมีปัญหานะคะเช่นขัดแย้ง นะ คุยกันไม่รู้เรื่องทัศนคติไม่ตรงกันเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้มไปหมดหรือบางคนมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น ยกตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องเขาทำให้มีประเด็น และแล้วความสัมพันธ์นี้มันเหมือนการสิ้นสุดหรือการห่างออกมาการห่างออกมามันเป็นสัญญาณที่บางท่านอาจจะคิดว่ามันจบไปแล้วหรือเปล่าหรือบางคนจบแล้วนะคะมันเหนื่อยสะสมมาเยอะตรงนี้แต่บางคนมีเกณฑ์ที่รู้สึกว่ารออะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะมาดูกันนะ ความรักในปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคนคบคนคุย นะคะคนที่จะเข้ามาหรือแม้แต่คนมีประเด็นนะคะทุกคน มาดูกันเนาะ คนมีประเด็นทำไมเขารู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆกันนะคะ ที่จริงคนคนนี้ก็มีเสน่ห์นะแต่มีคนหยิบยื่นให้เขาไม่ว่าความรักแต่มันไม่ใช่สำหรับเขานะคะสี่ถ้วยเนี่ย จัตติกนะคะ คนนี้กำลังเปรียบเทียบกำลังชั่งใจอะไรหลายอย่างหมอมินว่าทำไมเขารู้สึกโดดเดี่ยวเขาเหงาจังนะคะหนึ่งถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินแปลว่าเหงานะ หนึ่งดาบไนท์เทอเรียนนะคะ บางคนความรักอยู่ไกลหรือสภาวะที่นิ่งเงียบ หมอมินว่าเขาไม่ได้มีใครนะ เขาส่องดูคุณแต่ถ้าคุณบอกว่าเขาคุยกับคนอื่นแล้วนะหมอมินนะคะ อันนี้ถ้าเขาดีลกับใครแต่ตอนนี้มันเหมือนเขารู้สึกว่าเฟดตัวออกมามาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะไพ่โสดขึ้นมาแล้วนะคะ โดดเดี่ยวเหงาหรือ เขาอาจจะมีปัญหากับคุณเรื่องนะตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าเราดูแลใส่ใจความรักเราดีไหม แต่มันมีความรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาอยู่ตรงนี้ เหมือนคนโฟกัสเรื่องตัวเองเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องหน้าที่ความสำเร็จซะมากกว่า แต่ถ้าเขาไปดีลกับใครหมอมินว่าเขารู้สึกมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหวังหรือเปล่าเลยรู้สึกเฟดตัวออกมาอยู่กับตัวเองแต่ตอนนี้ส่องคุณนะ หมอมินว่าเขาส่องคุณนะคะเห็นไหม ส่องคุณว่าอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ทั้งสองคุณอยู่เลย คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นลูกน้องเขาก็มีหน้าที่การงานโตเป็นระดับ นะผู้จัดการหรือใครก็ตามที่หน้าที่การงานโต ความรับผิดชอบเลยเยอะนะคะทุกคนหมอเห็นเขาโฟกัสแต่เรื่องหน้าที่ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินอาจจะมีปัญหาเรื่องเงิน นะคะก็เลยโฟกัสต้องทำงานเยอะเป็นพิเศษกว่าคนอื่นมีความรับผิดชอบเยอะ นะคะThe Hermit นะคะชาวกันลัคนากันหมอว่าเขาคิดถึงคุณอยู่นะ10 ดาบฝั่งเขา The Tower บางท่านจบอะไรกระทันหันไหมมีเรื่องขัดแย้งกันไหมคะ นะคะแต่ถ้าเขาไปดีลกับใครหมอมินว่าดีลหรือคุยอะไรพวกเนี้ย มันเหมือนว่ามันจบไปแล้วนะคะทุกคน แต่เขามานั่งเบื่อนั่งเซ็งอยู่ตรงนี้ไม่เอาใครแล้วเหมือนโฟกัสแต่เรื่องเงินเรื่องงานส่องคุณหนักมากเลย นะคะทีนี้หมอขอสับให้คนโสดแล้วกันนะคะหรือใครในความรักครั้งนี้คนที่จะเข้ามานะคะ คนคุยหนึ่งดูดีๆนะคะสามเหรียญนี่เป็นคนใกล้ตัวเพื่อนของเพื่อนคนในสายงานคนรู้จักกับคุณมาก่อนบางคนคำว่ารู้จักมาก่อนเช่น เคยเป็นไหม คนในสมัยเรียนสมัยประถมมัธยมใครก็ตามที่เป็นคนเก่าๆคนคุ้นเคยเรานะคะไม่ได้แปลว่าเราต้องเป็นแฟนกับคนนี้แล้วจบกันเป็นคนเก่าแบบนี้เสมอไปเขาอาจจะรู้จักกับคุณมาก่อนแบบนั้นได้ด้วยนะคะ หรือคุณดิวงานนะคะประสานงานมีโอกาสได้เจอนะคะตรงนี้นะเจอแบบไม่ได้ทางออนไลน์นะคะนี้เจอแบบป้าหน้าน่ะที่เราได้พูดได้คุยกันนะคะ เดี๋ยวทำมานั้นคนคนนี้แตกต่างกับคุณนะคะคุณดิวกับใครอยู่คนคนนี้อาจจะเป็นอายุที่ต่างคุณหน้าตาทางสังคมความห่างไกล นะคะควีนถือไม้เท้า The Sun คนเกิดวันอาทิตย์คนนี้ค่อนข้างโดดเด่นเป็นคนที่ โปรไฟล์ดีหรืออยู่ในกลุ่มสังคมเขาก็เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะหน้าที่การงานโต เป็นความรักครั้งใหม่นะคะที่อยากมอบให้คุณ นะคะตรงนี้ เป็นการเริ่มต้นดีลเริ่มต้นคุย คือถ้าท่านใดเพิ่งเริ่มต้นดีลเริ่มต้นคุยความสัมพันธ์มันยังไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาหายเดี๋ยวเขามาคุยตรงนี้ได้ด้วยนะคะเพิ่งรู้จักเพิ่งคุยอย่างนั้นนะคะหมอมีแนะนำ ให้คุยนะคะค่อยๆศึกษากันไปมีโอกาสเติบโตอยู่นะคะเพราะ6ไม้เท้ามันขึ้นนะ แต่ว่าศึกษากันไปค่อยเป็นค่อยไปนะคะมันขึ้นมาอย่างนั้นนะถ้าคุณรีบร้อนแปลว่ามันไม่ใช่ดวงที่หมอเปิดนะ แต่ไม่ได้แปลว่า3 ปีคุยกัน3 เดือนทักมา1 วันหรือ3 เดือนคุยกัน3 นาทีมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะว่าไพ่สำเร็จมันอยู่ตรงนี้ คือคุยกันทุกวันนะต่อยอดกันไปปรึกษาหารือได้นะคะเห็นไหม นะคะตรงนี้ ต่อยอดให้การปรึกษาหารือได้เข้าใจกันนะคะไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นนะ คิงเหรียญนะคะ ไหนถือไม้เท้าหมอมินไม่อยากให้คุณรีบนะกรณีบางคนในรีบร้อน ถ้าเป็น8ไม้เท้ากับไพ่ Knight of Wands ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือน one night stand คุยกันสักพักนึงแล้วมันก็รีบร้อนมา เหมือนถ้ามันรีบมันเร็วเกินไปมันไปไวมันจะเหมือนว่ามันหมดโปรนะคะทุกคนหมอมินอยากให้คุณศึกษากันไปมากกว่าช่วงนี้เพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่แน่นอน หมายถึงเพิ่งรู้จักกันนะคะคุณยังไม่รู้ตัวเขาเขายังไม่รู้ตัวตนของกันและกันยังไม่ได้บ่มเพาะความรู้สึกดีๆแบบนั้นนะคะมันจะไวไป แต่ถ้าความรักใดที่คุณ คุยกันมาสักพักแล้วอายุที่แตกต่างหมอว่ามันมีโอกาสนะคะความสัมพันธ์นี้มันโอกาสพัฒนาอยู่ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างนะ เนี่ยไพ่อายุน้อยขึ้นมาเด่นเลยเนี่ยนะคะเจอกันในสายงาน แต่ว่าอายุน้อยก็จริงนะแต่หน้าที่การงานเขาอาจจะโตก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเด็กถือไม้เท้าเป็นคนเก่งมีความฉลาด ควีนเหรียญ คนคนนี้เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแหละเห็นไหมไพ่ตีคู่มามันคลิกกันอะนะแต่ว่าขอเวลาศึกษานิสัยใจคอถ้อยทีถ้อยอาศัยเห็นไหมคะไพ่ตีคู่มาเลย รักสัตว์เหมือนกันได้ด้วยนะ คะ แล้วก็มีคนส่องคุณด้วยนะคะตรงนี้มีคนแอบชอบคุณก็ได้หรือมีคนหน้าเดิมๆอะค่ะที่อยากวนกลับมาได้ด้วยนะ คะคนที่เคยนิ่งไปเนี่ยคนคนนี้ถ้าทางงานเยอะงานมากภาระเยอะนะคะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษบางคนเป็นความรักที่อยู่แดนไกลเป็นคนต่างชาติด้วยหมอมินว่ามีคนเดิมๆนะคะทุกคน อยากกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณด้วยคนที่เคยห่างไปหรือนิ่งไปบางอย่างนะ เนี่ยหมอมินว่าเหมือนคนที่ คืออย่างนี้ค่ะคนเราเนาะแปลกเวลาเจอคนที่ดีหรือที่ใช่ที่สุดแล้วมันยังมองหาโอกาสใหม่หรือมีคนเข้ามาทำให้เขาไปหลงไปดิวไปคุยกับใครหรือนิ่งใส่คุณแล้วพอสักพักนึงจะเริ่มรู้ว่าคุณนี่แหละที่ใช่ที่สุดแล้วอยากกลับเข้ามาเห็นไหมเสียดายคุณเริ่มส่องคุณแล้วอันนี้เป็นคนหน้าเดิมๆนะคะทุกคนวางแผนที่อยากพูดอยากจะคุยคนที่เคยหันหลังและนิ่งเงียบกันไปมีโอกาสอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจนะ แต่กรณีบางท่านมีคนใหม่เอี่ยมเลยนะเนี่ยนะคะคนคนนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่เป็นคนเก่งมีความสามารถพอๆกับคุณแต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าถ้าไม่ใช่คุณก็เขาที่งานเยอะภาระหน้าที่เยอะ และอายุที่แตกต่างทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่ามองกันระยะยาวแต่คุยกันทุกวันแบบนั้นนะคะ เนี่ยช่วงนี้เด็กนะ <laughs> มีอายุน้อยเข้ามานะคะ คนนี้พร้อมที่จะให้และได้รับพอๆกันเป็นความรู้สึกที่เขากับคุณก็รู้สึกผูกพันกันนะคะ มาดู action กันบ้าง ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ธาตุลมตัวคุณอยากได้อะไรที่หนึ่งดาบเห็นไหมความชัดเจนไพ่ The Hermit คุณจะไม่ลุ่มหลงกับสิ่งใดเพราะไพ่ The Hermit เป็นไพ่แห่งสติปัญญา คิดด้วยเหตุด้วยผลแน่นอนแหละทุกคนก็ต้องใช้หัวใจเวลามีความรักถูกไหมคะแต่บางคนใช้หัวใจมากไปจนลืมว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดีกับเรามากมายแต่เรายังทุ่มเทเรายังใส่ใจเรายังไม่ได้มองภาพตามความเป็นจริงแต่ The Hermit เนี่ยมันเหมือนว่ารักก็ส่วนรักแต่ใช้สติด้วยนะคะตรงนี้คุณจะมีความคิดความอ่านที่กว้างไกลลึกซึ้ง ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมด้วยช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณอยากได้อะไรที่ชัดเจนแปลว่าคุณต้องใช้เวลานิดนึงและมีโอกาสได้เคลียร์ใจไหมสองถ้วยตีคู่มา2รอบแล้ว ท่านใดที่ตรงจริตกับคลิปหมอมีโอกาสได้พบเจอความรักที่คุณตกหลุมรักคือมีความรู้สึกดีต่อกันเป็นความรักที่มันเหมือนเริ่มชัดเจนไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะทุกคนบางท่านก็เจอพ่อม่ายแม่ม่าย ส่วนเงินทองนะคะแม่หมออ่านความรักแต่เงินมันขึ้นมาดี ช่วงนี้มีเงินเก็บเงินกำมีเป้าหมายมากขึ้นโฟกัสเรื่องเงินทองนะคะเป้าหมายของคุณไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะเงินทองเก็บได้บางคนเป็นความรักที่อยู่ไกล แต่มีความอบอุ่นนะ เติมเต็มให้กันและกันได้นะ บางคนมีโอกาสอยากเก็บเงินเก็บทองนะคะผ่อนรถนะคะผ่อนบ้าน นะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะตรงนี้ งานเยอะงานมากจริงๆเลยช่วงนี้ธาตุลมแต่ความรักก็ตีมาเลย อายุน้อยได้ด้วยนะคะช่วงนี้หมอพูดเลยว่าดวงมีเสน่ห์แต่คุณจะได้พบกับใครสักคนที่รู้สึกว่าความรักมันศึกษากันไปแล้วมันชัดเจนทีละนิดทีละหน่อยเห็นไหมคะ ตรงนี้ ไพ่ขึ้นมานะมีเป้าหมายเดียวกันความรัก นะมีโอกาสแล้วบางคนที่นิ่งเงียบกันไปมีโอกาสวนลูปกลับมาเคลียร์ใจปรับความเข้าใจสำหรับบางท่านนะ หมอมินขอแนะนำสุดท้ายนะคะตรงนี้นะ ธาตุลม มีโอกาสกลับมาง้อกันนะบางท่านนะคะไพ่ตรงนี้นะ กลับมาง้อมาคืนดี กลับมาคุยแล้วโชคชะตาก็หมุนความรักคนที่ใช่ คนที่น่ารักมาให้คุณนะดวงมีเสน่ห์นะ The Sun แต่เห็นไหมคะ9เหรียญขึ้นมาแล้วช่วงนี้มีโอกาสทางการเงินการทอง นะคะมีโชคลาภด้วย แล้วก็ นะคะคุณรักตัวเองมากขึ้นนะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นส่วนความรักก็มีเสน่ห์แต่คุณจะไม่ได้รีบร้อนคุณจะรู้สึกว่า ดูกันไปศึกษากันไปพูดคุยกันทุกวันแต่มีเป้าหมายนะคะทุกคนตรงนี้แล้วบางท่านมีโอกาสมีคนเดิมๆมีโอกาสกลับมาปรับมาเคลียร์กันด้วยนะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะค่าครูหมอก็ทิ้งไว้แล้วนะหมอไม่ได้มีหมกเม็ดนะคะค่าครูหมอนะคะมี3ค่าครูตรงนี้นะคะแล้วแต่คุณจะนะคะถ้าคุณถามมากคุณก็ ดูไอ้ที่แบบนะคะ ดูที่มันเป็น1ชั่วโมงก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าคุณถามไม่มากคุณก็ดู30นาทีตรงนี้ถ้าคุณถามไม่เป็นเดี๋ยวหมอจะ นะคะพาถามได้ด้วยนะคะแต่ว่าโอนจองสำหรับคนที่1พร้อมรอคิวได้ ทักเข้ามาแล้วถ้าท่านใดอยากดูวันนี้เดี๋ยวนี้เลยมันยากนะคะเพราะว่าเมื่อวานวันก่อนคนก็เขาก็โอนจองกัน นะแม่หมอรอคิว 1-2 วันนะคะหมอมินจะให้คิวพรุ่งนี้กับมะรืนแปลว่าเร็วสุดแล้วคุณต้องสะดวกแล้วก็โอนจองเวลานั้นๆที่มันไม่ตรงกับท่านอื่นหมอจะเอาคิวไม่ตรงกับท่านอื่นอยู่แล้วล่ะค่ะ คุณต้องโอนจองนะทุกคนถึงได้คิวนะตรงนี้แล้วก็ถึงเวลานัดหมายต้องพร้อมรอดูดวงตามนัดหมาย ขอบคุณมากมายมีแต่สิ่งดีๆนะคะดวงจะเริ่มดีขึ้นแล้วมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันอึดอัดกดดันมันจะเริ่มคลี่คลายถ้าคนไหนที่ไม่ใช่มันต้องจบไปเพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆอนาคตสดใสมาแล้วค่ะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สวัสดีค่ะ